กลุ่มวันพีชปฏิรัติที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น คน และมีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ ไม่โดนโกงโดนเกลียด ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมตอนที่คุณอยู่ช่อง Artornative นั่นเองนะครับคลิปนี้กลับมาทำตัวละครเก่าอย่างไซบอร์กควีนกันบ้างนะครับอาจจะเบื่อ อี เอ็กซ์ กันนะช่วงนี้ทำเยอะนะครับผมงั้นจัดนะครับเป็นตัว legend เก่าเก่านะครับผมซึ่งตัวละครเนี้ยผมไปอ่าน passive มานะครับผมพอจำได้ก็คือมันเก่งกับพวกมีพารามิเตอร์ def เว้ยเออนะครับผมซึ่งยุคนี้คุซันมันมีพารามิเตอร์ def ไงนะมัน buff def ได้นะตัวนี้สามารถตบได้หรือเปล่าเดี๋ยวเล่ดูดีกว่าคลิปนี้นะครับผมแล้วก็แน่นอนครับเอออยากหาดีดอเพชรราคาหลักสิบบาทนะครับผมเข้าไปใช้บริการกับซอมบี้รัชได้เลยนะครับผมไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีโดยช่อง Artornative เช่นเคยนะครับเอาเพชรไปเปิดจุกๆ ห้าพัน ถึง หกพัน เพชรในช่วง หก ปีก่อนจะหมด หก ปีไปใช้บริการกันได้เลยนะครับคุ้มมากๆนะฮะ เมื่อถูกโจมตีจากศัตรูที่อยู่ในการเพิ่มป้องกันนะครับผมความเสียหายจะลดลงถึงครึ่งหนึ่งเลยนะแล้วก็เด้งเลือด สามเปอร์เซ็นต์ ทุกการโจมตีเว้ยถ้าที่ผมไปเล่นมาก็คือถ้าเกิดเราหลบ skill หนึ่งเขาได้นะครับผมพวกคุซันอะไรเงี้ยเราหลบได้เนี่ยแล้วเราโดน skill สองใช่ไหมครับ skill สองเนี่ยคือเราจะเด้งเลือดเกือบเต็มเลยนะครับเกิดเราโจมตีศัตรูที่มี def นะฮะป้องกัน def อยู่เนี่ยเราจะเพิ่มเออจะย่นเวลา cooldown skill เรา ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับแล้วก็ไปเพิ่ม cooldown skill ศัตรูเว้ยเออแล้วทีนี้ passive ที่มันเป็นแบบโหดๆเลยนะก็คือถ้าเกิดเราโดน knockback ไงนะครับเราก็จะเด้งเลือดนะแล้วก็หายล่องหนไป สิบสี่ วิตัวนี้มันไม่กันสถานะครับผมก็เลยใส่ย่น Ice Ball ไปด้วยนะฮะเออแล้วคลิปนี้ผมจะมาบอกเพื่อนอีกอย่างหนึ่งนะครับผม Ice Ball กับแช่แข็งมันคนละสถานะกันนะครับผมผมจะมีนะครับผมอยู่แมตช์หนึ่งนะครับผมไปเจอโมเน่นะครับผมก็คือคุซันเนี่ยผมจะย่น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมแล้วก็แต่โมเน่เนี่ยผมไม่ย่นนะครับมันเป็นสถานะน้ำแข็งนะครับผมนะแช่แข็งกับ Ice Ball เนี่ยมันคนละอันกันดังนั้น เวลาน้องๆอาจจะเข้าใจผิดกันเยอะนะครับผมว่าอ้าวแล้วเออผมจะใช้ เจอคุซันผมใช้แช่แข็งไปย่นได้ไหมไม่ได้นะครับผมนะก็ต้องใช้ Ice Ball เท่านั้นครับโอเคครับ sup ที่ต้องเอาเลยนะครับผมเพราะผมมีนะครับผม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากย่นแล้วผมใส่โรเจอร์ไปด้วยครับทำให้ผมไม่ติดแข็งเลยนะครับผมและแน่นอนเวลาคุซันเราโดน skill หนึ่งหรือว่าเราเเลือดเหลือน้อยนะครับผมนะเราก็จะไม่ติดแข็งแล้วแถมเราเด้งเลือดสวนด้วยเพราะว่าคุซันเขาจะกด skill นะครับผมทำให้เราติดแข็งนะถือว่าดีนะครับผมเดี๋ยวเล่นได้ดูแล้วกันน้องไม่เห็นภาพ โอเคครับมาเก็บไปแรกกันเลยนะครับผมอยู่ในด่านอาณาจักรดรัมด่านหิมะนะฮะดรีมเวิลด์นะครับผมเคยไปกันหรือเปล่านะเด็กๆไปบ่อยนะครับ <laughs> เกี่ยวอะไรกับดรีมเวิลด์เว้ยมาแล้วนะครับผมตาม step เราต้องโดน knockback ก่อนสวยเลยเข้าแผน อย่างนี้เข้าแผนว่าเออลุกขึ้นมา อย่าขี้เกียจ เออเดี๋ยวมาดูนะปะทะคุซันนะครับผมแต่เขายังไม่มี def นะต้องมีแต่เขาตีเรากันนี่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 ไงนี่ไงเอาดีเอาดีอืม skill หนึ่งโคตรแรงนะฮะอืมเอาเว้ยเออยังไงมาดีมาดีเตรียมใจไว้หรือยังคุซัน เห็นไหมเราจะเด้งเลือดนะครับผมต่อให้คุซันมี damage แค่ไหนเราก็จะเด้งเลือดนะเพราะเราลด damage ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวแข็งแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปก่อนนะเน้นเปื่อนเน้นเปื่อนเออไม่ได้นะครับผมเมื่อกี้คุซันก็ดึงไม่ได้อยู่ดีนี่เลเซอร์เลยเป็นซูเปอร์แมนเลเซอร์จากตา <laughs> มาแล้วครับปุ๊บเน่นะเด้งเลือดนะครับผมเจอคุซันแต่แบบกดไม่ค่อยเจอนะเออเจอแบบอยากเจอแข็งแข็งอะคุซันอะไม่อยากเจอกราฟอยากเจอคุซันอืมโอ้ยเจ็บเลยเว้ยเฮ้ยยังโดนอีกนะฮะ อ้วนเกินนะยังไปใส่วิ่งนะหนวดดำอาจจะไปใส่วิ่งก็ได้นะครับผมนี่ตัวนี้ยังอ้วนยังเป็นได้นะอืมโอเคเด้งเลือดนะฮะเจเด้งเลือดเลยนะฮะสวนเปิดไปยึดเลยยึดเสร็จ เนี่ยติดแข็งไม่เป็นไรเด้งเลือดนะครับผมอืมยึดทมินโอ้โหโคตรโกงโคตรโกงอืม เกิดใหม่เป็นลูกโฮชิหนึ่งรอบนะครับผมเราต้อง knockback นะเราจะได้ร่องหนเขาติด boost ว่ะระวังนิดนึงอืมโอเคโอ้โหโรเจอร์ติด boost ตีแรงจังวะไอ้ราชาโจรสลัดแก แกสู้ไคโดไม่ได้หรอกเนี่ยไอ้รุ่นเก่าเจอเข้าไปดีดิ <laughs> เจอไดโนเสาร์ไปน้องรู้จักว่าอ้วนนะเว้ยแต่พริ้วเลือดเหลือโอเคพอได้นะครับผมติดแข็งนี่เราพอได้อยู่แต่คุซันแตกไปแล้วเราก็ร้อยธงเขาเป็นคนเขาเรียกว่าคนภาคใต้นะร้อยร้อยเป็นร้อยเขา <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมครับผมไม่รู้นะครับ มาแล้วครับธงบนเลยโอเค ไม่กลัวแล้วนะฮะถ้าเขาแช่มาเราไม่กลัวนะครับผมเพราะเราย่นปัดเดียวฮะหายหายเออยุทธมินสวยเลยเออนั่นแหละมาเลยไอ้คุซันแกมันไปเข้ากลุ่มดำมันไม่เข้ากลุ่มไคโดป่านนี้แกคงแบบว่าเก่งไปแล้วเออล้มล้มเน่โอ้โหเลือกกันมาเต็มฮะอืมนี่ครับผม barrier ทมินนะครับผมชื่อทางอย่างนี้แหละ barrier อะไรเนี่ยแหละอืมโอเคโดนบู fucking ho ไป อืมดอทสวยๆไปนะฮะแล้วก็เนี่ยฟันหน้าเลยอืออือตายเอง นะครับผมฟันเองตายเองแต่ชนะไปนะครับสำหรับ gameplay แรกนะไปดู gameplay ต่อไปเลยนะครับ โอเคมาเกมที่สองกันแล้วนะครับผมอยู่ด่านเท้าเซนี่ด่านนี้มันของไอ้พวกกลุ่มหมวกฟ้านี่นามาเลยยึดธงแม่งเลยนะครับผมโอเคนะพวกคุณซันได้เลยนะเราไม่กลัวนะครับไม่กลัวเราไม่ติดแข็งแรดแน่ไงโอ้โดนย่นโดนย่นโอเค โอเค มันทำอะไรเราไม่ได้นะมันงงมันงงมันงงทำไมไม่ติดเฮ้ยมันกันสถานะแต่เมื่อไรนี่ไงอือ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 โดนไปก่อนโอ้โหเลเซอร์เฮ้ยเลือดน้อยเลือดน้อยว่ะเลือดน้อยนี่ครับถ้าเขาตีเราเด้งเลือดนะคุณดูนะปั๊บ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 นี่ไงเจอขวานอีโต้ไปยึดชมินขวานเนี่ยไว้สับหัวแกโดยเฉพาะอืมอย่าพูดเยอะเดี๋ยวโดนแบนมาแล้วอื้อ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 มาเลยมาเลยไปไหนอ่ะมันไปไหนวะปะโถขี้ขาตาขาวไอ้นี่คิดจะวับหนีอย่างงั้นเหรอไปแล้วจ้าขอได้ป่ะขอขอธงได้ป่ะเดี๋ยวผมแตกโอ้โหเดินผ่านอย่างนี้เลยนะเดินผ่านเลยขอได้ไหมขอได้ไหมเลือดมันน้อยพี่อืมนะเราเด้งเลือดหรือเปล่าว่ามีเด้งมาหน่อยนึงฮะอืมโอเค มีดอีโต้จะมาสับแกโดยเฉพาะโอ้โดนสับไปก่อนน้ำแข็งใส เกิดบ่อยเป็นลูกโคชี่หนึ่งรอบนะครับผมเกิดมาก็เจอกันเลยเหรอคุณซันเน่ตัวเดียวกับเมื่อกี้หรือเปล่าบังอาจคิวฉันไป มาแล้วครับอืมเรายึดเลยไม่กลัวนะผมยึดเลยฮะยึดชมินภาษาเขาเรียกว่ายึดชมินไม่ปักธงเท่ๆไปอ่า วู้ฮีนะครับผมนะเสียงที่ร้องออกมานะผมที่ฟันเลยปับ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 อุ้ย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 แฉงแฉงแฉงบอกเกี่ยวอะไรวะฉันเกี่ยวอะไรวะเนี่ยฉันตุยไปด้วยนะมาเลยมาเลยอืมสันหนีเลยไม่มีธงยืนหนีเลยเออแตกครับผมเปอร์เซ็นต์เลือดโอ้โหเห็นไหมอารมณ์แบบนี้กะเลยนะอืมถ้าใส่ย่นนี่โคตรเกรียนเฮ้ยโรเจอร์ว่ะโรเจอร์อืมนี่ไงโอ้ยติดแข็งก่อนนะฮะเลือดเยอะเลือดเยอะไงอืมยึดชมินไม่กลัวอยู่แล้วนะเราเด้งเลือดรัวๆนะครับผมโคตรเจ๋งยึดไปแล้วบูโฮอะไรบูโฮอะไรเออเอาดิอุ้ยแรงจังวะไม่ไหวไม่ไหวโอ้โหเนี่ยแต่นี่ก็เรียกว่าการรวมพลังของโอ้ยของร้อยอสูรนะสู้ๆเว้ยโอ้โหอย่าไปแพ้ทหารเรือแบบนี้มันแก่แล้วมันรับเงินคนชราเข้าใจป่ะอืมขอเล่นปิดจ็อบนิดนึงนะเดี๋ยวแพ้นะครับผมนะ <laughs> เออนะขอเล่นโบปิดท้ายสิบวิโอเคยึดไปก่อนนะครับผมถ้าแพ้นี่คืออายเขานะอายเขาโอเคยึดได้เรียบร้อยนะครับโอ้โหถ้าไม่เล่นโบนี่ผมแพ้แล้วเนี่ยตอนเนี้ย โอเคนะครับผมไปดูเกมต่อไปได้เลยนะจ๊ะโอ้ ตาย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 อืมสวยเกือบหูเกตเหลือตึงหนึ่งฮะโอเคไปดู gameplay สุดท้ายกันได้เลยนะครับผม ถ้าคุณมองหาไอดีดองเพชรราคาเป็นมิตรแนะนำแอดเอกพัฒน์ชูจิตขายดีดองเพชรทั้งระบบ Android และ iOS อย่าลืมบอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะครับทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ Gameplay สุดท้ายแล้วนะครับผม อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Artornative ด้วยนะครับนะมาเล่นตัวเก่ากันบ้างนะครับผมนอก meta หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะสำหรับตัวนี้นะครับผมแต่คนก็ไม่เล่นแล้วแหละ <laughs> เล่นยากนะครับผมในยุคกันฐานะแบบนี้เอาละเว้ยโดนเอา ฮิวฮิวฮิวให้เฮ้ยไปฮิวให้มันไปดีกว่านะฮะ โทษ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 ครับโทษครับ ไม่เป็นไรพวกกันเว้ยเออเขาเรียกว่าโยนโยนเกมอืมมันทักทายกลับนะฮะไม่คุ้มเลยว่ะติดฐานะพยาบาลนะครับผมไปแล้วครับโดนตัดเลือดโอ้โดนตัดเลือดที่คุสู้คุสันไม่ไหวนะอืมเราต้องไปโดนอีกสักหนึ่งสถานะละกันนะครับผม <laughs> โดนฐานะอื่นก่อนเนี่ยต้องติดแข็งไงอืมอ้าวเฮ้ยแม่งหายจริงแต่แม่งโดนเล็บข่วนบ้าไปแล้วโอ้ยึดก่อนนะฮะโอ้โหเมื่อกี้เป็นโดนเล็บข่วนยาวแน่เลยฉัน อืมโรเจอร์มาอีกอืมจะโดนสตันเหรอ ระวังนะครับหนีก่อนหนีก่อนโอ้โหมันไม่ปล่อยเราเลยนะครับผมนะอืมยารุจิไอเวน เกิดใหม่เป็นลูกโฮชิอีกหนึ่งรอบนะครับผมคุณซันก็แตกไปแล้วนะฮะไม่ได้ประทายดูแต่ไม่เป็นไรดึงธงก่อนอืมยึดไปเลยยึดฟรีอีสปอร์ตสุดเท่นี่ไงเรือกลุ่มหมวกฟางเหรอ <laughs> ฉันจะทำลายมันซะฉันจะทำลายโดยการยึดห้าศูนย์อืมเอาเลยเว้ยโอ้ยไปไหนเนี่ยมันมีแต่ meta เออบิ๊กมัมมาไงวะเนี่ยเอ้ยระวังนะครับผมตัวนี้ยิงไปก่อนเลเซอร์นะครับผมโดนอยู่นะฮะโดนอยู่อืมแรงอยู่เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนาง มาเน่ฉันจะเฝ้าธงเองอืมอ้าวไม่ทัน <laughs> ไม่ทันมันยึดทันโอ้โอ้ใจเย็นครับใจเย็นครับ ท่านราชาโจรสลัด วิ่งเร็วเกินโอเคได้อยู่ได้อยู่ยึดเลยครับผมนี่ไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้วยึดเลยน้ำแข็งหายน้ำแข็งทำอะไรพี่ไม่ได้นะครับผมโอเคเราไปกันธงก่อนตรงนี้ไม่ได้นะยิงหน้าเลยยึดสเมนดอทเข้าไปทีหนึ่งโอเคอ่าเรียบร้อยนะผมล่องหนแต่น่าจะยึดไม่ทันน่าจะยึดไม่ทันขอตบหน้าไปทีหนึ่งอืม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 โดนไหมเออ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 นั่นแหละอืมโอ้โอ้ เจ็บเจ็บเจ็บแตกแตกเก็บสองเก็บสี่เก็บห้ายึด <laughs> ยึดเองแม่งเลยสวยครับผม ระวังเมเซอร์ใครเมเซอร์ใครบิ๊กมัมแกบิ๊กมัมเหรอโอ้ ยังอยู่ในธงโคตรเฟี้ยวไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็นล่องหน ตบตบปับปับปับเอ้าขัด skill กันเฉยโดโดนไหมเนี่ย ไม่ทันนะครับผมนะโอเคเสียหรือเปล่าไม่นะเอาชนะไปนะครับผมเกือบแพ้ครับโอเคไม่เป็นไรครับชอบคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมโดยการกด subscribe ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ